สวัสดีครับนักเรียนมาพบกับคุณครูไพโรจน์ ผาสุวรรณอีกแล้วนะครับในรายวิชาเทคโนโลยีการออกแบบและเทคโนโลยีนะครับในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ เอ วันนี้เราจะเรียนรู้กันในเรื่องอะไรนะครับมาติดตามกันเลยนะครับ ในเรื่องของกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนะครับมีทั้งหมดสองหัวข้อด้วยกันใช่ไหมลูกเราได้เรียนรู้ในหัวข้อแรกไปแล้วนะครับวันนี้เรามาเริ่มต้นหัวข้อที่เหลือกันอยู่นะครับ มาทบทวนกันนิดนึงนะครับในกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนะครับมีทั้งหมดกี่ขั้นตอนลูก กระบวนการนี้มีไว้เพื่ออะไรครับ มีไว้เพื่ออะไรครับเพื่อตอบสนองความต้องการหรือใช้ในการแก้ปัญหานั่นเองนะครับแล้วสิ่งที่ได้ออกมาก็คือเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับที่ถูกพัฒนาหรือว่าต่อยอดขึ้นนะครับแล้วก็สามารถนำสิ่งนี้ไปทำไมลูกไปใช้แก้ปัญหาหรือว่าตอบสนองความต้องการของเรานั่นเองนะครับ แล้วกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนะครับมีทั้งหมดหกขั้นตอนจำได้ไหมครั้งที่แล้วเราเรียนไปแล้วลูกขั้นตอนที่หนึ่งคืออะไรครับ ขั้นตอนแรกสุดก็คือขั้นตอนที่ต้องระบุปัญหานะครับเราต้องกำหนดขอบเขตของปัญหาให้ได้ก่อนนะครับไม่อย่างนั้นแล้วทำไมครับเราอาจจะหลงทิศหลงทางในการที่จะลงมือแก้ปัญหาหรือทำไมครับตอบสนองต่อความต้องการนั้นนะครับขั้นตอนที่สองคืออะไรครับ ขั้นตอนที่สองคือเราต้องเริ่มทำการรวบรวมข้อมูลนะครับแล้วก็แนวคิดหรือว่าทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับปัญหานั้นๆนะครับเพื่อมาออกแบบในเรื่องของอะไรครับ มาทำการวิเคราะห์แล้วก็สร้างทางเลือก หลังจากสร้างทางเลือกเสร็จแล้วต้องตัดสินใจเลือกด้วยนะครับไม่อย่างนั้นแล้วเราคงจะต้องออกแบบหลากหลายวิธีทีเดียวนะครับทำให้เสียเวลาแล้วก็สูญเสียในเรื่องของทรัพยากรนะครับ ขั้นตอนที่สามคือออกแบบวิธีการแก้ปัญหาเอ ทำไมเราต้องออกแบบด้วยนะนะครับที่เราต้องออกแบบนะครับเพื่อที่จะอธิบายให้คนอื่นนะครับได้เข้าใจสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราเลือกนะครับว่ามีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับซึ่งวิธีการออกแบบมีอะไรบ้างลูกอาจจะเป็นลักษณะของการอะไรครับร่างภาพออกมาเขียนเป็นแผนภาพก็ได้นะครับหรือเขียนเป็นลักษณะของผังงานนะครับอธิบายลำดับขั้นตอนต่างๆนะครับให้ผู้อื่นได้เข้าใจอย่างชัดเจนนะครับ ลำดับที่สี่ครับในเรื่องของการวางแผนและ วางแผนเสร็จวางเฉยๆไม่ได้นะครับต้องดำเนินการด้วยนะครับในขั้นตอนของการวางแผนสิ่งที่เราต้องกำหนดคืออะไรลูกลำดับขั้นตอนของงานนะครับส่วนย่อยๆนะครับว่าต้องทำอะไรบ้างแล้วใครเป็นผู้รับผิดชอบนะครับแล้วแต่ละกิจกรรมหรืองานย่อยๆนั้นใช้ระยะเวลาในการลงมือปฏิบัตินานแค่ไหนนะครับเสร็จแล้วก็ต้องทำอะไรครับลงมือปฏิบัติตามขั้นตามตอนเหล่านั้นนะครับเอทำเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้ผลงานหรือว่าวิธีการมาเลยใช่ไหมครับแค่นั้นก็น่าจะพอใช่ไหมลูกครบหรือยังยังใช่ไหมครับขั้นตอนที่ห้าทำอะไรต่อครับ ขั้นตอนที่ห้าต้องทำการทดสอบนะครับแล้วก็ประเมินผลหลังจากประเมินผลนะครับเราจะพบอะไรครับจุดเด่นจุดด้อยของชิ้นงานของเรานะครับหรืออาจจะพบอะไรครับข้อบกพร่องซึ่งถ้าเกิดว่าเราพบในสิ่งเหล่านี้นะครับเราต้องทำการปรับปรุงนะครับชิ้นงานของเราหรือวิธีการของเรานะครับให้มีความสมบูรณ์นะครับถึงจะทำไมครับนำไปใช้แก้ปัญหาหรือว่านำไปใช้สนองตอบความต้องการของเราได้อย่างแท้จริงนะครับ น่าจะจบหรือยังครับยังใช่ไหมครับยังมีอีกหนึ่งขั้นตอนที่สำคัญทีเดียวนะครับนั่นก็คือขั้นตอนการนำเสนอนะครับในเรื่องของวิธีการแก้ปัญหาต่างๆนะครับทั้งหมดเลยนะเราต้องนำเสนอให้กับใครครับ ให้กับคนที่จะนำวิธีการของเราไปใช้ในการแก้ปัญหาของเขาเองนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะทำในรูปของรายงานนะครับหรือนำเสนอเป็นลักษณะของแผนภาพก็ได้นะครับให้เขาเข้าใจได้ง่ายที่สุดนะครับแล้วก็สามารถหยิบยกไปใช้แก้ปัญหาของเขาได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อเราเข้าใจกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมทั้งหกขั้นตอนแล้วนะครับคราวนี้ มาลองช่วยกันวิเคราะห์นะครับแล้วก็พิจารณานะครับในสถานการณ์โจทย์ที่คุณครูจะหยิบยกมาให้นะครับมาดูกันเลยดีกว่า เอสถานการณ์นี้มีอะไรบ้างครับเด็กๆค่อยๆอ่านนะครับทำความเข้าใจนะครับแล้วเริ่มวิเคราะห์กันนะครับสรุปมาเป็นประเด็นปัญหาให้ได้นะครับในสถานการณ์นี้ก็คือเด็กหญิงใจดีเปี่ยมสุขนะครับเป็นนักเรียน นะครับระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งอุ้ยรุ่นเดียวกับเราเลยนะครับ กำลังทำอะไรลูกต้องเดินทางไปโรงเรียนด้วยตนเองทุกวันนะครับโดยผู้ปกครองให้เงินมาเท่าไหร่ครับแปดสิบบาทนะครับเขาต้องใช้กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนะครับในการแก้ปัญหาในการเดินทางไปโรงเรียนให้ได้นะครับเอจากสถานการณ์ตรงนี้ปัญหาของเขาน่าจะเป็นอะไรครับเด็กๆพอจะสรุปได้ไหมลูก ปัญหาของเขาคืออะไรครับเท่าที่ดูมีทั้งข้อมูลที่เด่นชัดและข้อมูลบางอย่างที่แฝงอยู่นะครับ เพราะนั้นปัญหาของเขาคือคืออะไรครับคือการเดินทางไปโรงเรียนให้ทันเวลานั่นเองนะครับทันเวลาก็คือเข้าแถวเคารพธงชาตินะครับด้วยงบประมาณผู้ปกครองให้มาเท่าไหร่ครับแปดสิบบาทนะครับเพราะนั้นต้องบริหารจัดการนะครับค่าใช้จ่ายต่างๆไม่ว่าจะเป็นค่าเดินทางค่าอาหารกลางวันด้วยนะครับเดินทางก็ต้องมีทั้งเดินทางไปแล้วก็ต้องเดินทางกลับด้วยนะครับมาค่อยๆช่วยกันวิเคราะห์นะครับโดยใช้กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนะครับมาเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนระบุปัญหานะครับมีวิธีการอย่างไรครับทบทวนกันนิดนึง เราต้องทำความเข้าใจกับปัญหาใช่ไหมครับแล้วก็ทำไมครับอาจจะใช้วิธีการตั้งคำถามก็ได้นะครับช่วยในการวิเคราะห์ปัญหาแล้วก็กำหนดขอบเขตสถานการณ์ของปัญหานี้นะครับ A แล้วเราจะช่วย สาวน้อยคนนี้อย่างไรดีครับ เราลองมาทำไมครับช่วยตั้งคำถามนะครับเพื่อนำไปสู่การวิเคราะห์นะครับแล้วก็ทำให้สามารถกำหนดขอบเขตของปัญหานี้ให้ได้นะครับ แล้วเราจะตั้งคำถามว่าอย่างไรดีอืม คำถามแรกครับ ถามว่าอะไรดีครับ เยี่ยมมากเลยครับต้องดูว่าเขาสามารถเดินทางไปโรงเรียนด้วยตนเองได้หรือไม่ นะครับไม่เช่นนั้นแล้วทำไมครับวิธีการในการแก้ปัญหานั้นจะต้องมีการปรับเปลี่ยนไปในทิศทางอื่นนะครับอ้าวมาดูคำถามถัดไปครับจะถามอะไรต่อครับ ถามว่ามีวิธีใดบ้างนะครับที่ใช้ในการเดินทางไปโรงเรียน เอ๊ะจากบ้านเขาเนี่ยจะต้องใช้พาหนะหรือจะต้องเดินหรือจะต้องปั่นจักรยานเอ๊ะต้องว่ายน้ำไปหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราต้องมาค่อยๆกันวิเคราะห์สถานการณ์นะครับลองตั้งคำถามเพิ่มครับมีอะไรครับครบหรือยังสามารถวิเคราะห์ได้หรือยัง น่าจะยังใช่ไหมครับอ่ามาเลยครับตั้งคำถามมาเลยในเรื่องของอะไรครับงบประมาณอันนี้ชัดเจนที่สุดเนาะนะครับในโจทย์นะครับเขาบอกว่าใช้งบประมาณเพียงแปดสิบบาทนะครับนั่นคือค่าใช้จ่ายที่สาวน้อยได้รับมานะครับแล้วจะเพียงพอต่อค่าใช้จ่ายหรือเปล่านะเพราะว่าต้องใช้ทั้งเดินทางใช้ทั้งรับประทานอาหารกลางวันด้วยนะครับเดี๋ยวเราต้องมาค่อยๆดูรายละเอียดกันนะครับ แล้วนี้เป็นประเด็นปัญหาเกี่ยวกับอะไรลูก เขาจะเดินทางไปโรงเรียนทันเวลาเข้าแถวหรือไม่นะครับเพราะว่าอะไรครับถ้าเกิดว่าเราเลือกวิธีการแก้ปัญหาบางอย่างนะครับอย่างเช่นในเรื่องของการเลือกเส้นทางหรือพาหนะในการเดินทางนะครับที่ทำไมครับอาจจะทำให้เดินทางได้ล่าช้ากว่าที่กำหนดนะครับก็จะไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้อย่างครบถ้วนนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่านักเรียนมาโรงเรียนสาย นักเรียนควรจะตั้งคำถามว่าอย่างไรครับอืม เราจะแก้ปัญหาใช่ไหมครับเราจะตั้งคำถามว่าอย่างไรดีครับคิดว่า คำถามในข้อใดเหมาะสมที่สุดครับ ข้อไหนลูก ข้อแรกใช่ไหมครับเยี่ยมมากเลยครับเราต้องถามว่าอะไรครับควรจะวางแผนการเดินทางอย่างไรนะครับสุดยอดเลยนะครับแสดงว่าเราเริ่มเข้าใจประเด็นแล้วนะครับมาดูกันต่อนะลูกคราวนี้มาสู่ขั้นตอนที่สองนะครับหลังจากที่เราได้ขอบเขตเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ต้องทำการรวบรวมข้อมูลหรือว่าแนวคิดที่เกี่ยวข้องนะครับ เอ แล้วจากสถานการณ์ปัญหานี้ เราจะทำการรวบรวมข้อมูลอะไรบ้างครับ มาช่วย สาวน้อยในการแก้ปัญหานี้กันดีนะครับทำยังไงดีครับขั้นแรกก็คือต้องไปสืบค้นข้อมูลแล้วเราจะช่วยเขาสืบค้นอย่างไรดีอืมแต่อย่าลืมนะครับว่าสิ่งที่เราสืบค้นได้ต้องทำไมครับเป็นข้อมูลที่ครบถ้วนชัดเจนแล้วก็ตรงประเด็นกับอะไรครับสถานการณ์ปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยนะครับอ้าวมาลงมือทำกันเลยครับขั้นแรกก็คือต้องต้องอะไรครับ ต้องสอบถามเส้นทางก่อนว่าทำไมครับจากบ้านของเขานะครับเดินทางมายังโรงเรียนนั้นมีวิธีการเดินทางรูปแบบใดบ้างนะครับถามจากใครได้บ้างครับก็อาจจะเป็นผู้ปกครองนะครับคุณครูนะครับหรือว่าเพื่อนๆนะครับหรือว่ารุ่นพี่ที่อยู่โรงเรียนเดียวกันก็ได้นะครับเพราะว่าแต่ละคนก็จะไหมครับมีเส้นทางในการเดินทางของตนเองนะครับเราจะได้รู้ว่าเส้นทางใดที่เหมาะที่ควรนะครับที่จะนำมาใช้กับสถานการณ์ปัญหานี้นะครับ แล้ว แค่นี้พอหรือยังครับน่าจะยังนะครับอย่างใดคำตอบที่ไม่ชัดเจนพอนะครับต่อไปก็คือต้องทำอะไรครับหลังจากได้ข้อมูลมาแล้วต้องศึกษาเส้นทางนะครับเส้นทางโอ้สมมติมีหลากหลายเส้นทางเลยเนาะแล้วก็ต้องดูในเรื่องของสภาพจราจรด้วยนะครับเพราะในโจทย์ปัญหาต้องไปโรงเรียนทันเวลานะครับนะเพื่อใช้ในการตัดสินใจนะครับว่าเอเส้นทางไหนที่เหมาะที่ควรบางเส้นทางนั้นระยะทางสั้นแต่ใช้เวลาเดินทางที่นานเกินไปทำไมครับเราก็ไม่ตัดสินใจเลือกนะครับ แล้วทำไมครับสิ่งที่จำเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายใช่ไหมลูกนะเพราะว่างบประมาณของเรามีจำกัดใช่ไหมครับและอย่าลืมนะครับเขาต้องรับประทานอาหารที่โรงเรียนด้วยนะครับจะต้องไปสำรวจนะครับว่าเอแต่ละมื้อนะครับจะรับประทานอาหารที่ร้านใดดีนะครับที่ราคาเหมาะสมกับงบประมาณค่าใช้จ่ายที่เรามีอยู่นะครับอันนี้เราเริ่มได้ข้อมูลมาช่วยเด็กหญิงใจดีในการวิเคราะห์แล้วนะครับเป็นยังไงบ้างครับมาดูกันต่อนะครับ คราวนี้ก็คือเราต้องทำไมครับทำการสำรวจแล้วก็สอบถามนะครับเพื่อนๆหรือรุ่นพี่ด้วยนะครับเพราะอะไรครับบางครั้งเนี่ยเขาเดินทางโดยใช้พาหนะของเขาเองนะครับเส้นทางเดียวกันไปด้วยกันก็ทำไมครับประหยัดด้วยนะครับนะแล้วก็อาจจะสะดวกและก็รวดเร็วนะครับไปทันเวลานะครับเราก็ต้องทำไมครับเสาะหาวิธีการต่างๆนะครับให้เหมาะให้ควรนะครับมาดูกันต่อนะลูกเอแล้วคราวนี้เวลาออกแบบวิธีการแก้ปัญหาหลังจากที่เราได้ข้อมูลต่างๆมาเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราต้องทำการตัดสินใจเนี่ยจะต้องออกแบบมาเป็นลักษณะของตารางนะครับแล้วก็มีปัจจัยต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับในที่นี้ เขามีปัจจัยอะไรเข้ามาบ้างครับอย่างแรกก็คือต้องกำหนดกิจกรรมใช่ไหมครับในเรื่องของทางเลือก ปัญหาสำคัญก็คือต้องไปทันเวลาเพราะนั้นต้องมีในเรื่องของเวลาที่ใช้ในการเดินทางนะครับแล้วก็งบประมาณที่ทำไมครับจำกัดใช่ไหมลูกก็ต้องมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับมาดูซิว่าเขามีข้อมูลอะไรให้เราบ้างนะครับ เขาบอกว่าตื่นนอนตอนหกนาฬิกานะครับก็อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็รับประทานอาหารนะครับอันนี้ใช้เวลาประมาณสี่สิบนาทีอ๋อเป็นผู้หญิงเนาะอาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับ ข้อมูลที่ให้มาต่อมาก็คืออะไรครับ เดินทางออกจากบ้านไปถึงปากซอยจะมีสองวิธีการครับคือรถเมล์ธรรมดากับรถเมล์ปรับอากาศเอ๊ะสองอย่างนี้น่าจะมีข้อแตกต่างนะครับในเรื่องของอะไรครับทั้งเวลาที่ใช้แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นด้วยอันนี้ต้องนำมาช่วยในการวิเคราะห์แน่ๆเลยนะครับมาดูข้อมูลที่เขาให้มาอีกครับ ในเรื่องของการเดินทางนะครับ เมื่อไปถึงป้ายรถเมล์เรียบร้อยนะครับเวลาเข้าซอยไปโรงเรียนก็ต้องมีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับโอ้โหคราวนี้มีสามแนวทางเลยครับวิธีแรกก็คือทำไมครับเดินไปอันนี้แน่นอนครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ใช้เวลาเยอะพอสมควรนะครับวิธีการที่สองครับนั่งรถสองแถวอันนี้คือทำไมครับค่าใช้จ่ายน้อยแต่ใช้เวลานานนะครับสิบห้านาทีเลยนะครับถ้าทำไมครับเป็นเวลาที่เร่งด่วนก็นั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับหรือว่าจักรยานยนต์รับจ้างนะครับ ใช้เวลาเพียงห้านาทีแต่ต้องเสียเงินสิบห้าบาทนะครับอืมอันนี้ก็น่าคิดทีเดียวนะครับว่าจะใช้วิธีการใดนะครับ มาดูข้อมูลกันต่อนะครับ เวลารับประทานอาหารกลางวันนะครับมีเวลาอยู่ห้าสิบนาทีค่าใช้จ่ายยี่สิบห้าบาทอันนี้น่าจะเป็นราคาใช่ไหมครับสำหรับนักเรียนในโรงเรียนนะครับน่าจะเป็นราคาที่เหมาะสมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เวลาเดินทางกลับบ้านอันนี้เส้นทางเนี่ยเห็นว่าเป็นไงครับทางเลือกต่างๆคล้ายกับตอนเดินทางไปโรงเรียนนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวเราดูไปอย่างรวดเร็วนิดนึงนะครับแล้วก็อะไรครับเดินทางจากป้ายรถเมล์กลับบ้านนะครับอันนี้ก็เส้นทางหรือว่าทางเลือกนั้นเหมือนเดิมนะครับเป็นยังไงบ้างครับข้อมูลที่ให้มาพอจะทำการวิเคราะห์ได้ไหมครับ น่าจะได้แล้วนะเอคราวนี้ต้องตัดสินใจเลือกแล้วสินะครับ จากที่เราดูข้อมูลนะครับที่เด็กหญิงใจดีให้มานะครับเขาใช้วิธีการออกแบบวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรบ้างครับ ที่เมื่อกี้นี้ในตารางอะลูกเห็นอะไรบ้างครับเห็นลำดับขั้นตอนใช่ไหมครับเขาอธิบายขั้นตอนนะครับหรือว่ากิจกรรมย่อยๆนะครับที่เกิดขึ้นแล้วนำมาเติมในตารางนะครับเพื่อใช้ในการตัดสินใจนะครับแล้วนอกจากตารางแล้วยังมีวิธีการอื่นอีกไหมนะครับที่ช่วยในการออกแบบยังจำได้ไหมลูกใช้วิธีการใดได้อีกครับ อาจจะเขียนเป็น ภาพร่างนะครับเป็นผังงานหรือเขียนเป็นลักษณะของแผนภาพก็ได้นะครับจะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นแต่เราต้องเก่งในเรื่องของการวาดสักนิดหนึ่งนะครับ เรามาช่วยกันวิเคราะห์กันต่อนะครับใน ขั้นตอนที่สี่ลูกทำอะไรครับวางแผนและดำเนินการแก้ปัญหาใช่ไหมครับ เป็นยังไงบ้างครับข้อมูลที่เราได้มาเพียงพอที่จะใช้ในการวิเคราะห์การแก้ปัญหาไหมครับได้ข้อมูลอะไรมาบ้างครับได้ทั้งทางเลือกเวลาที่ใช้นะครับแล้วก็ค่าใช้จ่าย เด็กๆลองดูนะครับ มีเงื่อนไขใดบ้างครับที่สามารถนำมาใช้แก้ปัญหาของเรานะครับแล้วก็ตรงกับสถานการณ์ปัญหาของเรานะครับหนึ่งก็คือระยะเวลาต้องไป ทันเข้าแถวใช่ไหมครับสองก็คือทำไมครับงบประมาณที่ได้รับมานะครับต้องไม่เกินสิ่งที่กำหนดให้นะครับต้องดูดีๆนะครับเพราะว่าทางเลือกบางทางเลือกนะครับอาจจะทำไมครับผิดเงื่อนไขบางข้อนะครับ แล้วตกลงนะครับ เด็กหญิงใจดีนะครับเลือกวางแผนโดยคำนึงถึงสิ่งใดบ้างครับ อะไรบ้างครับ หนึ่งก็คือในเรื่องของทางเลือกนะครับที่ได้มานะครับก็จะมีหลากหลายทีเดียวนะครับสองก็คือระยะเวลาที่ใช้นะครับของแต่ละทางเลือกนะครับสามก็คือในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ คราวนี้เราต้องช่วยเด็กหญิงใจดีเลือกแล้วนะครับว่าเราจะทำไมครับแก้ปัญหานี้โดยวิธีการใดบ้างนะครับ หลังจากที่เลือกมาเรียบร้อยแล้วทำไมครับเราต้องนำไปใช้เลยไหม ยังใช่ไหมครับต้องทำการทดสอบแล้วก็ประเมินผลก่อนนะครับว่าแต่ละอะไรครับแต่ละกิจกรรมที่เราเลือกมาเมื่อสักครู่นะครับ ตรงตามเงื่อนไขในการแก้ปัญหานี้หรือไม่นะครับถ้าหากยังไม่ตรงต้องทำไมครับปรับปรุงให้เรียบร้อยก่อนนะครับคราวนี้เรามาช่วยกันพิจารณาดูครับ ถ้าเราเลือก ทางเลือกในตารางเมื่อสักครู่นะครับระยะเวลาในการเดินทางทั้งหมดเท่าไหร่ลูกหนึ่งชั่วโมงยี่สิบห้านาทีไปถึงโรงเรียนก็ประมาณเท่าไหร่ครับ เจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีเอ๊ะทันเข้าแถวไหมลูกทันอยู่ใช่ไหมครับยังทันเข้าแถวอยู่นะครับแต่ แต่ถ้าเราเลือกวิธีการอื่น นะครับ จะเกิดอะไรขึ้นครับอันนี้ต้องพิจารณาในเรื่องของอะไรด้วยครับในเรื่องของการจราจร นะครับเพราะอะไรครับการเดินทางแต่ละวันนะครับการจราจรนั้นหนาแน่นไม่เท่ากันนะครับแต่ว่าเด็กหญิงใจดีเขาทำการ ทดลองแล้วนะครับพบว่าแต่ละวันนั้น ค่าเวลาในการเดินทางทำไมครับคลาดเคลื่อนหรือว่าแตกต่างกันเพียงสิบนาที เอ๊ะจากการเดินทาง เจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีถ้าเกิดว่าช้าที่สุด บวกไปอีกสิบนาทีเป็นเท่าไหร่ลูก เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทียังทันเข้าแถวอยู่ไหมครับยังทันอยู่ใช่ไหมนะครับเพราะนั้นทางเลือกนี้ยังคงใช้งานได้อยู่นะครับ แล้วในเรื่องค่าใช้จ่ายเป็นยังไงครับในตารางนั้นถ้าเกิดว่าเราทำการ ทำการประมวลผลนะครับก็คือหาผลรวมนะครับว่าสิ่งที่เราเลือกนะครับกิจกรรมต่างๆนั้นมีค่าใช้จ่ายรวมเท่าไหร่ก็คือต้องรวมสองอย่างใช่ไหมครับหนึ่งก็คือค่าเดินทางกับอะไรลูกค่าอาหารนะครับค่าใช้จ่ายรวมจะเป็นห้าสิบสามบาทงบประมาณที่เขาได้รับคือเท่าไหร่ลูกแปดสิบบาทเพียงพอไหมครับเพียงพอนะครับอันนี้คือเส้นทางที่เขาเลือกนะครับแต่ ถ้าเขาเลือกเดินทางโดย โดยวิธีการที่จะไหมครับมีค่าใช้จ่ายที่แพงที่สุดนะครับจะใช้งบประมาณหรือว่าค่าใช้จ่ายถึงแปดสิบห้าบาทเกิดอะไรขึ้นครับ เกินค่าใช้จ่ายที่ได้รับมานะครับเพราะนั้นค่าใช้จ่ายนั้นไม่เพียงพอนะครับเพราะนั้นทำไมครับเราไม่ควรเลือกวิธีการนั้นนะครับเพราะนั้นเด็กๆพอให้คำตอบได้ไหมครับว่าเหตุใดจึงต้องมีการทดสอบประเมินผลและปรับปรุงก่อนที่จะส่งมอบวิธีการหรือชิ้นงานครับ เพราะเหตุใดครับ เพราะว่าเราต้องทำไมครับ ตรวจสอบดูก่อนนะครับว่าสิ่งที่เราเลือกมานะครับ แล้วก็ลงมือพัฒนาขึ้นมาแล้วนะครับ มีจุดเด่นจุดด้อยอะไรบ้างนะครับ แต่ละวิธีนะครับ แล้วก็ทำการปรับปรุงให้ทำไมครับ มีความเหมาะสมสมบูรณ์ที่สุดก่อนนะครับ จึงจะทำไมครับนำไปใช้แก้ปัญหาจริงๆนะครับ คราวนี้มาสู่ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือการนำเสนอวิธีการนะครับ ตั้งแต่ลำดับขั้นตอนที่หนึ่งจนถึงขั้นตอนที่ห้าเลยนะครับ ซึ่งในขั้นตอนนี้นะครับ เขาใช้วิธีการ ไม่ต้องทำเป็นรายงานลูก เพราะอะไรครับ เขาต้องไปบอกผู้ปกครองใช่ไหมครับว่าเขาจะเลือกเดินทางด้วยตนเองไปโรงเรียนด้วยวิธีการใดนะครับ จึงจะทำไมครับ หนึ่ง ทันเวลาและสองอยู่ภายในค่าใช้จ่ายนะครับ อันนี้ก็คือเพียงแต่ทำไมครับนำเสนอด้วยวาจาหรือพูดคุยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ เมื่อกี้นี้เหมือนบอกใบ้ไปแล้วนะครับ เด็กหญิงใจดีเลือกนำเสนอวิธีการแก้ปัญหานะครับ ผลการแก้ปัญหาหรือว่าชิ้นงานด้วยวิธีการใดครับ เป็นรายงานหรือเปล่าทำเป็น PowerPoint หรือ ใช้วิธีการไหนนะครับ ใช้วิธีการพูดคุยชี้แจงกับผู้ปกครองนะครับ เพราะว่าอะไรครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องทำแบบเป็นทางการใช่ไหมครับนะ แล้วการนำเสนอวิธีการครับ นอกจาก วิธีการเมื่อสักครู่แล้วนะครับทำอย่างไรได้อีกครับ ถ้าเกิดว่าเป็นการแก้ปัญหาในลักษณะอื่น ก็ทำเป็นอะไรครับ เป็นรายงานนะครับ เป็นรายงานฉบับเต็มเลยก็ได้นะครับ หรือนำเสนอเป็น PowerPoint หรือเขียนเป็นลักษณะของ Storyboard ก็ได้นะครับ เพื่อให้ผู้อื่นนั้นทำไมครับ สามารถดูแล้วนำไปปรับใช้การแก้ปัญหาของตนเองได้ทันทีนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆ กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนะครับ มีทั้งหมด หก ขั้นตอนนะครับ อย่างที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับ แล้วก็นำมาปรับใช้ในสถานการณ์นี้เรียบร้อยนะครับ คราวนี้ เราลองไปฝึกประสบการณ์จากสิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปบ้างนะครับ คุณครูมีกิจกรรมให้พวกเราทำนะครับ หนึ่งกิจกรรมนะครับ ให้พวกเราเลือกปัญหานะครับ ที่พบในชีวิตประจำวัน เอ๊ะ ปัญหาอะไรดีนะ เลือกมาเพียงปัญหาเดียวก็พอนะครับ จากนั้นนะครับทำการออกแบบครับ แล้วก็สร้างนวัตกรรมนะครับ หรือวิธีการแก้ปัญหาโดยใช้กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนะครับ ที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเด็กๆพอออกแบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ออกมานำเสนอนะครับ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ กับเพื่อนๆนะครับ โดยทำไมครับ อาจจะทำเป็นนิทรรศการก็ได้นะครับ เพื่อที่จะเพิ่มความน่าสนใจนะครับ ในการนำเสนอนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้ประเด็นอะไรไปบ้างนะครับ เป็นการประยุกต์ใช้กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนะครับ แล้ววันนี้เด็กๆกับเพื่อนๆ มีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้มากน้อยเพียงใดครับนะ อย่าลืมนะครับนำความรู้ที่ได้นะครับ ไปปรับใช้กับ ชุมชนหรือว่าสังคมของเรานะครับ พัฒนาต่อยอดชิ้นงานที่เราสร้างขึ้นนะครับ แล้วทำไมครับนำไปก่อให้เกิดประโยชน์ให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นชิ้นงานที่เราทำนะครับ มีประโยชน์เสมอนะครับ ถ้าเราสามารถประเมินคุณค่าสิ่งเหล่านั้นได้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนะครับ อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างแรกเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเด็กๆสนใจที่จะเรียนรู้ในตัวอย่างถัดไปนะครับ พบกันครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ